แต่เรื่องแรกที่เราจะพูดคุยกันนะคะ วันนี้วันที่ สาม แล้วค่ะคุณผู้ชมของการประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อพิจารณาพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะซึ่งเปิดการประชุมตั้งแต่วันที่
ค่ะ
ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา และจะประชุมต่อเนื่องอย่างที่บอกค่ะ วันพรุ่งนี้วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นวันสุดท้ายนะคะ การอภิปรายกำลังเข้มข้นเลยค่ะ เป็นอย่างไรมาติดตามรายละเอียดกันค่ะ สำหรับการจัดทำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ซึ่งรัฐบาลจัดทำเสนอสภาผู้แทนราษฎรได้ดำเนินการเพื่อให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสาม โดยให้ความสำคัญกับประเด็นการพัฒนาที่ต้องเร่งดำเนินการเพื่อให้บรรลุ สิบสาม หมุดหมาย สนับสนุนโอกาสในการพัฒนาประเทศค่ะ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมโดยได้จัดสรรงบประมาณนี่แหละค่ะ บนหน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ในเรื่องของ หก ยุทธศาสตร์ ก็ หนึ่ง ยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงนะคะ อันนี้จำนวนตัวเลขที่กำหนดไว้คือ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านบาทค่ะ เพื่อให้ประเทศมีความมั่นคงส่งเสริมการอยู่ร่วมกันของคนในชาติอย่างมีความสุข ยุทธศาสตร์ที่สองนะยุทธศาสตร์ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันจำนวน สามแสนเก้าหมื่นสี่พันหกร้อยสิบเอ็ดจุดหก ล้านบาทส่งเสริมให้เศรษฐกิจของประเทศเติบโต และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ให้มีเสถียรภาพและยั่งยืน ยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์ที่สามนะคะด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ อันนี้ หกแสนห้าพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสาม ล้านบาท เพื่อให้สังคมไทยมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิต ยุทธศาสตร์ที่สี่ค่ะ ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม จำนวน เก้าแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าจุดสอง ล้านบาทเพื่อสร้างความเป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำในทุกมิติ ยุทธศาสตร์ที่ห้าค่ะ ด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบหกจุดเก้า ล้านบาท สร้างความสมดุลและยั่งยืนของฐานทรัพยากรธรรมชาติ อนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ ในและนอกถิ่นกำเนิด และรักษาสมดุลของระบบนิเวศท้องถิ่นและยุทธศาสตร์ที่หกนะคะ ด้านสุดท้ายคือด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐจำนวน หกแสนห้าพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งหก ล้านบาท เพื่อยกระดับการบริการภาครัฐให้มีขีดสมรรถนะสูงขึ้นค่ะ
ค่ะโดยจำนวนของงบประมาณต่างๆ ก็จะมีการจัดสรรลงในกระทรวงนะคะ แล้วก็ในส่วนต่างๆนะคะ โดยพบว่างบกลางนะคะได้รับงบจัดสรรมากที่สุดค่ะ อยู่ที่จำนวน หกแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบแปด ล้านบาท ตามมาด้วยกระทรวงการคลังค่ะจำนวน สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบหก ล้านบาท ต่อมาคือกระทรวงศึกษาธิการค่ะจำนวน สามแสนห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปด ล้านบาท ต่อด้วยกระทรวงมหาดไทยจำนวน สามแสนหนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า ล้านบาท และกระทรวงกลาโหมนะคะจำนวน สองแสนสี่พั พันสี่ร้อยสามสิบสี่ สามสิบสี่ ล้านบาทนะคะ และกระทรวงคมนาคมค่ะจำนวน สองแสนเจ็ดร้อยห้าสิบหก ล้านบาท กระทรวงสาธารณสุขค่ะจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นสามร้อย ล้านบาท และกระทรวงสุดท้ายค่ะ คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทโดยขณะที่ข้อมูลจากสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติค่ะ ได้เผยภาพรวมแนวโน้มเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งพบว่ามีแนวโน้มที่จะขยายตัวในช่วงร้อยละ สองจุดสาม ถึง สามจุดสาม โดยมีแรงสนับสนุนจากการขยายตัวอย่างต่อเนื่องของการส่งออกสินค้าตามแนวโน้มการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและปริมาณการค้าโลก การขยายตัวของการอุปโภคบริโภคและการลงทุนภาคเอกชนรวมถึงการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยว โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ สำหรับอัตราเงินเฟ้อคาดว่าจะอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดเจ็ด และดุลบัญชีเดินสะพัดนะคะ มีแนวโน้มเกินดุลร้อยละ สองจุดสาม ต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศอีกด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับช่วง สอง วันแรกของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี่แหละค่ะก็มีการอภิปรายในแต่ละโครงการของแต่ละกระทรวงที่กำหนดไว้อย่างเข้มข้นเลยนะคะในส่วนนโยบายช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เข้มข้นที่มีการพูดคุยกันผ่านโครงการค้ำประกันสินเชื่อเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจค่ะนี่แหละค่ะนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ลุกขึ้นชี้แจงค่ะถึงประเด็นบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือที่เรารู้จักก็คือบสย ว่ามีข้อมูลคลาดเคลื่อนข้อมูลที่คลาดเคลื่อนก็คือบอกว่าบสยไม่ค่อยอนุมัติให้ เอส เอ็ม อี หรือ เอส เอ็ม อี เข้าไม่ถึงบสยนะคะหรือไม่ค่อยเข้าถึงการค้ำประกันสินเชื่อเรื่องนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ต้องบอกเลยว่าชี้แจงว่าปัจจุบันนี้รัฐบาลใช้โครงการที่มีชื่อว่า พี จี เอส สิบเอ็ด นะคะหรือ พี จี เอส สิบเอ็ด เป็นโครงการที่เข้าครม.วงเงิน
ค่ะ
ห้าหมื่น ล้านบาทปัจจุบันมี เอส เอ็ม อี เข้าถึงสินเชื่อที่ใช้โครงการนี้จำนวน สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ด รายคิดเป็น แปดสิบสอง ของพอร์ตหรือ คิดเป็น แปดสิบสอง ของ Micro Micro เอส เอ็ม อี อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น Non Micro เอส เอ็ม อี นั่นเองโดยโครงการนี้มีการอนุมัติการค้ำประกันแล้ว สามหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท นะคะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของผู้เข้ารับ บริการนะคะ เข้าสู่ภาคบริการ ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของประเทศ เป็นประชาชนตัวเล็กที่เข้าไม่ถึงสินเชื่อ ทางบสยจึงเข้าไปช่วยค้ำประกัน นี่คือเจตจำนงและวิธีคิดที่จะเข้าไปช่วยเหลือของ เอส เอ็ม อี ในระบบของบสย เพราะฉะนั้นคำกล่าวที่ว่าบสย พี จี เอส การค้ำประกันสินเชื่อ เอส เอ็ม อี เข้าไม่ถึงถือว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
ค่ะในส่วนของเรื่องคำกล่าวที่ทางรัฐบาลนายกแพทองธารชินวัตรนะคะอนุมัติงบประมาณให้บสยในการค้ำประกันสินเชื่อให้ เอส เอ็ม อี ศูนย์บาท ชี้แจงว่าโครงการ จี พี เอส สิบเอ็ด ค่ะไม่เคยใช้งบประมาณ ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาทั้งหมดใช้เงินในมาตรา ยี่สิบแปด ทำให้มีวงเงินสินเชื่อ ห้าหมื่น ล้านบาท และใช้งบประมาณนะคะ ประมาณ เจ็ดพัน กว่าล้านบาทผ่านมาตรา ยี่สิบแปด นะคะ ไม่ได้ผ่านงบประมาณ ทุกคนจึงได้ทุกคนจึงไม่เห็นในงบประมาณ ซึ่งหากตรงนี้หมด ต่อไปกำลังจะทำเรื่องเข้าครม.ค่ะ ในเรื่องของ G พี จี เอส สิบสอง เข้าเติมอีก สามถึงห้าหมื่น ล้านบาททันที และต่อเนื่องเพื่อให้พี่น้อง เอส เอ็ม อี นั่นเองค่ะ สำหรับไทม์ไลน์นะคะ การจัดสรร รายจ่ายนะคะ งบรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือมีการนำเข้าสู่การประชุมนะคะ สภาในวาระที่หนึ่งวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่กำลังประชุมกันที่ในช่วงนี้ล่ะค่ะ จากนั้นก็จะมีการเข้าสู่กระบวนการพิจารณาหารือในขั้นตอนกรรมาธิการในวาระที่สองและสาม ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งหากผ่านทั้งสามวาระทางรัฐบาลมั่นใจว่างบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะสามารถประกาศก่อนเริ่มปีงบประมาณในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสามารถเบิกจ่ายเงินงบประมาณเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าคุณผู้ชมก็สามารถติดตามการประชุม นี้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ
อืม ค่ะ
ทางสื่อของกรมประชาสัมพันธ์ หรือทาง Facebook Fanpage ของวิทยุและโทรทัศน์รัฐสภา ทางเพจของ เอ็น บี ที ส่วนกลางของเราก็มีการเกาะติด
ค่ะ
แล้วก็มีรายการพิเศษด้วยก่อนการเข้าประชุมสภา รวมถึงในทุกช่วงข่าวของ เอ็น บี ที ภาคอีสาน
อืม
แล้วก็รายการนี้แหละค่ะที่เรามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องของการประชุมสภาโดยเฉพาะปีงบประมาณหลายคนบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ฟังยากฟังไม่เข้าใจแต่จริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องกับเรา
อืม ถูกต้องค่ะ
เป็นเรื่องที่การจัดสรรงบประมาณอย่างที่บอก หกด้าน
อืม
พอพูดรายละเอียดคลี่ประเด็นแล้ว มันก็เกี่ยวข้องกับประชาชน
อืม
แล้วที่สำคัญเวลากระจายงบไปแต่ละกระทรวง
ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็กลับมาที่เรา กลับมาที่ประชาชนนี่แหละค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงที่พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
เรื่องของ คมนาคมต่างๆ จะเป็นกระทรวงไหนก็ตาม
ค่ะ
สุดท้ายแล้วผลที่เกิดขึ้นก็เพื่อพี่น้องประชาชน เป็นการพูดคุยกัน
ถูกต้องค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านเขาจะหยิบยกเรื่องอะไรมา
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นเรื่องที่ฝ่ายรัฐบาลตอบได้ หรือเป็นเรื่องที่ฝ่ายรัฐบาลต้องแย้งกลับเนี่ยเราก็จะได้เห็นผ่านการประชุมถ่ายทอดสดนี้แหละค่ะ
อืม ถูกต้องค่ะ การในการประชุมครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญนะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณต่างๆพี่น้องประชาชนก็จะได้ทราบแหละว่าเงินแต่ละส่วนนะคะจะเอาไปเกิดผลยังไงบ้างนะคะ
อืม